สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูแกงเห็ดรวมค่ะ แล้วก็เน้นๆ เลยก็คือเห็ดฟางค่ะทุกคน ใส่ผักหวานแซ่บๆ เด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นแจ่วปลาจ้าพี่น้อง แจ่วปลาทูจ้า ผักยกสวนเลยจ้า ผักสวนครัวเราปลูกเองนะคะ แล้วก็จะมีผักตลาดด้วยค่ะ ก็จะมีแตงกับมะเขือค่ะทุกคน เรามากินกันเลย มาเลยค่ะทุกคน มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง พ่อบ้านชวนพ่อบ้านเข้ากล้องด้วย เดี๋ยวนี้พ่อบ้านไม่เข้าเลย มาพี่น้องมา มากินด้วยกัน อร่อยอร่อยจ้า อันดับแรกเราจะชิมแกงเห็ดก่อนนะคะ เห็ดเฟือง เห็ดฟางอะค่ะทุกคน แกงเห็ดฟางใส่ผักหวาน แซ่บหลายเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย มา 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 มากินด้วยกันจ้ะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน มาเด้อพี่น้อง อย่างนี้เลย อร่อย เสร็จแล้วก็แจ่วปลาทูเด้อพี่น้อง แจ่วปลาทูแซ่บ มันคือดีเวอร์ทุกคน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาเด้อพี่น้อง ข้าวกะติดมือพี่น้อง แจ่วปลา ผักสวนครัวเรา ผักหวานพี่น้อง ผักหวานค่ะ ขออนุญาตเด้อ ผักหวานค่ะ คำใหญ่ๆ ข้างล่างก็จะมีน้องคุณชายด้วย อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ทุกคนเห็นไหม นั่งตักเนี่ย อ้วนอัวทุกครั้งที่เรากินข้าว มาทางนี้ละ เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวนะ เห็นไหมทุกคน มีบวบด้วยนะ มีบวบ มีเห็ดฟาง ข้าวก็ติดมือ